สวัสดีคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Am Zero และเราอยู่ในเกม Rov กันอีกแล้วนะครับ กับการสุ่มหาสกิน Kamado Nezuko นะครับอ่าซึ่งเป็นสกินของคีร่ามาดูกันว่าผมจะหมดกับตัวละครนี้ไปทั้งหมดกี่คูปองนะฮะซึ่งก็เอออย่าให้เจ็บเยอะเลยนะเออเก็บไว้บ้างเพื่อผมอาจจะได้ได้สุ่มแบบเออสกินของทันจิโร่หรือเซนิสึฮะเดี๋ยวผมดูกันว่าผมจะเอาตัวไหน หรือไม่ก็เอาแม่งทั้งสองตัวเลย ถ้างบพอนะเอาละครับเพื่อให้ไม่การเสียเวลานะ เราก็จะไปดูการสุ่มสกิน Nezuko กันเลยครับผม let's go เอาละครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับผมที่เก้าคูปอง เพราะว่าห้าคูปองนะผมสุ่มเล่นไปตั้งแต่รอบแรกนะครับผมเผื่อฟลุกได้ไงอ่าเอาไปต่อไปมาคูณสามครับหกสิบเก้าคูปอง เออผมเชื่อในดวงตัวเองแม่งครับแม่งออกตรงนี้นะแม่งจะโคตรเวอร์มาก ผมจะเสียไปแค่เท่าไหร่เองวะไม่ถึงร้อยคูปองอะประมาณแปดเก้าสิบแต่แต่ยังไงครับ แต่ยังไงมันจะออกให้เราหรือไม่ฮะ เอ้ยกูจะมีดวงไหมเนี่ย มันจะออกไหมมันจะออกไหมฮะ โอ้โหเป็นไงกินเค็มมากินเกลือไปครับผมโอ้โห เช่าหมดเลยขอบคุณครับ มาครับเราก็จะไม่ยอมแพ้ครับเราก็จะเปิดไปเลยสี่สิบเก้าคูปอง ก็ก็ได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะของ Nezuko ซึ่งเป็นเช่าแม่งถาวรยังไม่ออกให้กูเลยเนี่ย ครับต่อไปห้าสิบเก้า ก็ยังได้เช่าเหมือนเดิมฮะก็ยังเป็นเอฟเฟกต์วาร์ป ตอนนี้เราต้องเปิดกี่ครั้งครับเนี่ยหกสิบเก้าครับต่อไปหกสิบเก้า ได้รูปโปรไฟล์ Nezuko ครับ เราต้องสุ่มอีกตั้งสิบสองครั้งเนี่ยก็มันจะการันตี Nezuko ให้เราอะมาครับที่แปดสิบเก้าคูปองฮะได้อะไรอะอีโมจิใช่ไหมของ Nezuko ฮะถาวรไปฮะ มาที่ร้อยเก้าครับก็ยังกินเกลืออยู่ฮะมาแล้วมาเลยมึงจะถึงไหนถึงกันใช่ไหมมาไอสัตว์ไม่ให้กูเหมาหมดก็มาดิครับมาครับร้อยสามสิบเก้าคูปองดูนี่ว่าเราจะแต่ก็ยังเหมือนเดิมโอ้โหคราวนี้เป็นเอฟเฟกต์เช่านะฮะวาร์ป มีอะไรไหมมีอะไรไหมรอบนี้ร้อยหกสิบเก้าครับ Nezuko ยังไม่ออกอีกเป็นเอฟเฟกต์สังหารเช่าเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยอีกสี่ชิ้นนะฮะที่เรายังไม่ได้มาที่ร้อยเก้าสิบเก้าคูปองครับผม ก็ยังเป็นเอฟเฟกต์สังหารเช่าครับคูปองผมอยู่เหลืออยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าไม่น่าพอครับผมผมน่าจะต้องไปเติมเพิ่ม โอ้ยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย ผมก็ไปเติมเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คูปอง ก็ยังเค็มเหมือนเดิมครับผมเป็นเอฟเฟกต์สังหารเช่า มาครับเหลืออีกสามช่องสุดท้ายแล้ว เอฟเฟกต์วาร์ปก็ยังไม่มาเลยได้มาเรียบร้อยครับผมกับเอฟเฟกต์วาร์ปของ Nezuko จังนะฮะ คราวนี้ก็จะเหลือแค่อะไรอะอีโมจิเหรอกับ Nezuko อะ โอ้ยมึงออกไหมกูเหอะ มาครับผม มาได้แล้ว โอเคครับผมวู้ฮู้ในที่สุดเราก็ได้ skin ของ Kamado Nezuko มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากทั้งหมดที่ผมเสียคูปองไปจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ คูปองครับผมก็ตีเป็นเลขสูงกลมอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมกับการสุ่มสกิน Nezuko เราก็จะมาดูที่เอฟเฟกต์สังหารนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกรงเล็บนะ อ่า ก็สวยดีครับผม มากันที่เอฟเฟกต์วาร์ป ก็น่ารักฮะ เออ ถึงมันจะไม่ได้ดูเวอร์วังอะไรขนาดนั้น เพราะว่า Nezuko มันก็มี skill ในการวาร์ปกลับอยู่แล้วนะที่น้องมันจะวิ่งรอบกล่องแล้วก็มุดกล่องฮะ อ่า นี่ก็จะเป็น เอ่อ อิโมจินะครับผม Nezuko ฉุนเฉียว ก็น่ารักครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ได้รูปโปรไฟล์มาอีกหนึ่งด้วย ก็จะประมาณนี้ครับกับเอฟเฟกต์ที่เราได้มานะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกับการสุ่มหาสกิน Kamado Nezuko นะครับสำหรับผมก็ถือว่าดีเลยนะ ถือว่าเราไม่ได้เสียอะไรเยอะมากถ้าเทียบกับเอ่ออาซึนะที่ผมเสียคราวก่อนตอนที่มันผมเสียตั้งแต่รอบแรกเลยนะ เพราะอาซึนะรอบ rerun ผมไม่ได้สุ่มมัน แม่งมาครั้งแรกผมก็จัดหนักไปเลย ซึ่งผมน่าจะเสียมากกว่า Nezuko ไม่ไม่เท่าไหร่ฮะน่าจะมากกว่าหน่อยนึง เอ่อแต่สำหรับ Nezuko คือเสียถูกกว่าอาซึนะ ผมจำไม่ได้ว่าแม่งห่างกันกี่ร้อย เออแต่ก็ช่างมันเถอะยังไงสำหรับผมมันก็คุ้มนะครับเออมันก็ไม่ได้แพงอะไรมาก เอาละครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.